สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดู ปารังนะครับ ดูปารัง <coughs> ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ งานด้ามเพิ่งเสร็จนะครับ งานด้ามเพิ่งเสร็จไปแล้วก็มีการปาดแก้มประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น มีดทุกเล่มเนี่ยจะเป็นลักษณะของมีดเล่ม ที่ใช้งานด้วยมือขวาทั้งหมดนะครับ ถ้าสังเกตดูเล่มนี้ เล่มนี้จะเป็น แหนบแลนนะครับ แหนบแลน เรามาดู สันฐานคร่าวๆนะครับ สันฐานคร่าวๆก็คือ นี่คือสันฐานคร่าวๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น เจ้า ที่เหล็กแหนบที่มีความบางนะครับ แต่ว่าเราก็จะสร้างสันฐานคร่าวๆขึ้นมานะครับ สันฐานคร่าวๆก็คือในส่วนของ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะต้องอูมกว่า อูมกว่าหลังนะครับ ต้องอูมกว่าหลัง เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะอูมกว่าหลังเหมือนกันนะครับ ตัวฝั่งนี้ก็จะอูมกว่าหลังเหมือนกัน ถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นช่องว่างระหว่างไม้บรรทัดนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นี่คือ นี่คือสันฐานของ เจ้าตัวมีดคมแบง มันจะถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ มันจะถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่การตีขึ้นรูปนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้อง เจียเยอะนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเล่มนี้จะชัดเจนนะครับ เล่มนี้เป็นตลับลูกปืนนะครับ เล่มนี้จะชัดเจน สันฐานของมันนะครับ นะครับ เล่มนี้จะชัดเจนมากนะครับ ดูฝั่งหนึ่งนะครับ เล่มนี้เป็นตลับลูกปืนนะครับ เห็นไหมครับ เล่มนี้จะชัดเจนนะครับ เล่มนี้ค่อนข้างจะชัดเจน เราจะเห็นว่าส่วนหลังนี่จะบางนะครับ ส่วนหลังนี่จะบาง ส่วนหน้าจะบาง ตรงกลางจะ นูนนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือในส่วนของ ในส่วนของมีดที่เป็นคมมีดแบบโบราณนะครับ เพราะว่ามันจะ มันจะไม่แบนนะครับ ก็คือมันจะไม่แบนแล้วก็มันจะไม่แฟลตเหมือน มีดส่งทั่วไปนะครับ อย่าง อย่างที่เราเห็นตามมีดทั่วไป มีด สเปคสูงๆ มีดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะของการปาดแบบ เรียบๆตรงๆลงมานะครับ แต่ว่า ไอ้เจ้าตัวคมโบราณเนี่ยนะครับ มันจะต้อง มันต้องการความนูนตรงกลางนะครับ ต้องการความนูนตรงกลาง มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆ เหมือนที่ผมเกริ่นสำหรับท่านที่เคยติดตามมาเรามาโดยตลอดนะครับ ก็จะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมเกริ่นว่า ไอ้เจ้าตัวสันฐานของ คมมีดลักษณะอย่างเงี้ยนะครับคมมีดโบราณเนี่ยที่แบ่งซ้ายขวาเนี่ยมันจะมีสันฐานของใบเหมือนคล้ายๆปีกเครื่องบินนะครับก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆปีกเครื่องบินก็คือจะมีป่องตรงกลางนะครับตรงกลางนี่จะป่องนะครับตรงกลางนี่จะไม่แบนนะครับ โดยสันฐานถ้าสมมุติว่าเรามองอย่างเงี้ยนะครับ เราจะให้อารมณ์ทื่อๆนะครับก็คือ มันจะไม่รู้สึกเฉียบคมมันจะไม่รู้สึกว่าเหมือนว่ามันจะไม่คมนะครับเพราะว่ามันจะดูทื่อๆนะครับมันจะดูทื่อๆนูนๆนะครับหนาๆถึกๆนะครับแต่ว่า พอเราลงคมเสร็จแล้วเราไปทดสอบเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าไอ้ที่ทื่อๆหนาๆถึกๆเนี่ยนะครับ มันเกาะไม้นะครับมันเกาะไม้แล้วมันระเบิดไม้ได้ ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นคนโบราณเนี่ยถึงเลือกใช้คมนี้ นะครับคนโบราณถึงเลือกใช้คมนี้ ข้อดีของ ความโค้งเยอะๆของมันก็คือมันทำให้มีดเราหนาขึ้นนะครับ มันทำให้มีดเราหนาขึ้น พอมีดเราหนาขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้มีดเราแข็งแรงนะครับมันสามารถที่จะทำหนาได้ โดยที่ มีดเนี่ยยังคงความคมสมบูรณ์นะครับก็คือเป็นพื้นฐานของเจ้าตัว มีดคมนี้นะครับ สามเล่มนี้นะครับสามเล่มนี้จะเป็นแหนบแลนนะครับ สามเล่มนี้เป็นแหนบแลน ตัวนี้นะครับ ก็เป็นแหนบแลนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแหนบแลนนะครับ ตัวนี้สันจะหนาหน่อยนะครับตัวนี้สันจะหนาหน่อย นะครับแล้วทีนี้สองเล่มนี้นะครับสองเล่มนี้จะเป็นตลับลูกปืนญี่ปุ่นนะครับตลับลูกปืนญี่ปุ่นแล้วก็มาแหนบแลนอีกสองเล่ม สุดท้ายเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น แหนบลูกปิกอัพทั่วไปนะครับตัวนี้จะเป็นเหน็บ อ๋อตัวทีครับตัวนี้จะเป็นลาบนะครับจะเป็นลาบลาบกึ่งกึ่งกึ่งลาบกึ่งกึ่ง มันจะเป็นทรงกึ่งกึ่งนะครับจะเป็นมีดลาบเป็นมีด ใช้งานทั่วไปนะครับเป็นมีดใช้งานทั่วไปแต่ผมทำให้มาในลักษณะอย่างนี้นะเพราะว่าตัวนี้ จะเป็นมีดติดรถนะครับติดรถของครูบนดอยนะครับตัวนี้จะเป็นมีดสำหรับเอาไว้ติดรถนะครับสำหรับครูดอยนะครับก็คือจะต้องเน้นให้ใช้งานหนักได้นะครับกรณีที่ อย่างเวลาหน้าฝนเวลาเดินทางถ้ามีไม้ล้มทับทางอะไรยังไงครับก็คือจะสามารถใช้มีดตัวนี้ ได้นะครับเป็นมีดอเนกประสงค์นะครับก็คือเล่มนี้ ที่จะไปอยู่ก็คือจะไปอยู่บนดอยนะครับจะเป็นอยู่อยู่บนดอยกับครูดอยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเล่มนี้ก็เป็นเหมือนกันก็คือ จะเป็นลักษณะของคมแบบ ขวานะครับเล่มนี้จะให้เป็นคมขวานะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เรา ตัวนี้จะเป็นการปาดแบบคร่าวๆอยู่นะครับเป็นการปาดแบบคร่าวๆยังไม่ถึงคมเท่าไหร่นะครับเป็นแบบการปาดแบบคร่าวๆเพื่อที่เราเข้าด้ามพอเข้าด้ามเสร็จทีนี้เราก็จะมาปาดจริงนะครับเราก็จะมาปาดจริงพอปาดจริงแล้ว เราจะมารีวิวให้ดู นะครับทุกๆเล่มนะครับเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ ในมีดเก้าเล่มนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอน ที่ เราปาดคมรับคมเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดู นะครับ มาดูข้อเปรียบเทียบตัวนี้บางเล็กนะครับ บางเล็กจะฟันไม้ใหญ่ได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันตอน ตอนที่เราทำเสร็จนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเราพบกันใหม่ หลังจากที่เราปาดคมเรารับคมเสร็จนะครับเราจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ